โคตรแม่โคตรพ่อเห็ด นี่ ดงเห็ดเดินนี่พี่น้อง โอ้ยเอาไปบ่ได้บ่เบิดจ้ามื้อนี้
เดี๋ยวถ่ายก่อน
เอาไปบ่เบิดจ้า อุ้
ถ่ายรูปไปให้พญายอนเบิ่งกันนะ
ย นี่เบิ่งขาเห็ดนี่โอ้ โอ้ย เอ้ยปลาหีเหรอ
โอ้ยเบิ่งในเฮียเหรอ
เฮียบันแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้ยกูนักแข้ง กูมีม่องวางเฮ้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้พญายอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จ๋าพ่อจ๋ามาอีกหน่อยไปแล้วเบิดแล้วด้วยจ้า ปา
มันพญายอนโทรมาให้กัน
ด
ฮัลโหลป้าป่า
เฮ็ด อุ๊ฟอิสกูกันบอกสิ
ป้าป่าโซ
ปา โอ้ย
โซฟไหม
โอ้ ย
แค่พอ
เยอะมากปาด
ทำอยู่ด้วยนี่
ค่ำแล้ว เห็ด
เมื่อขวดตอนคำ ไปแย่งกับโกแลกอยู่แมง
พี่ โอ้ ปาดเห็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 ดในเจ้า
เบิ้งดอกนั่นเนี่ย พอแล้ว
โอ้ยเบิ่งดอกนี่ อู
โคตร้พ่อโคตรแม่เห็ด
ย นี่งาม ปาดยังไม่มีใครมาเก็บนะจ๊ะ ป่านี้เราเข้ากันครั้งแรกด้วย ปาด ปาดนู่น นู่นบินไปนู่นเลยจ้าหนึ่งตะกร้าล้นล้นเลย โอ้เยอะมาก โอ้